โดยปกติเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบทำสีผมนะคะแต่พออายุย่างเลขสี่เนาะมันก็เริ่มมีไฮไลท์ขึ้นมาบ้างใช่ไหมคะ
เลขสี่แล้วเหรอคะนึกว่าสามนึกว่าอยู่เลขสามอยู่
เลขสี่แล้วค่ะก็ก็มีไฮไลท์ขึ้นมาเนาะทีเนี้ยก็ดูโฆษณาของยี่ห้อหนึ่งก็ไปซื้อมาทำมาสระนี่แหละ ผลปรากฏว่าทำสองรอบไม่ติดยังเป็นผมผมดำเหมือนเดิม นะคะเนื่องจากว่าเราไม่เคยทำเคมีมาเลยฉะนั้นเนี่ยถ้าพอจะมาเปลี่ยนสีผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะติดยากนะคะแต่ทีนี้พอบริษัทออกสินค้าตัวนี้มาก็เลยเอาเอาหัวตัวเองเนี่ย ทดลองก่อน นะคะใช่ แล้วก็ เราก็ใช้เวลาที่อยู่ในห้องน้ำพอพอพอสระเสร็จปุ๊บนะคะขัดห้องน้ำทำอะไรก็เลยเนาะประมาณสิบกว่านาทีแล้วล้างออกตอนแรกก็ลุ้นว่าเออมันจะติดไม่ติดเพราะขนาดที่เขาโฆษณาเนาะมันก็ยังไม่ติดเลยสำหรับผมเรานะมันไม่ติดนะคะพอมาทำของตัว แฮปปี้เนี่ยค่ะของ Lea เนี่ยค่ะก็พอล้างเสร็จ มันก็ รู้สึกว่าเหมือนอย่างที่หลายๆคนประสบเนาะหนึ่งพอล้างผมเสร็จแล้วคือคือจะลองจะลอง test สินค้าด้วยว่าเราไม่ใช้ทรีทเมนต์เพราะปกติถ้าถ้าถ้าใช้ยี่ห้ออื่นเนี่ยทรีทเมนต์อะต้องเยอะเป็นกำมือเลยนะคะเพราะว่าผมเราอะเป็นคนผมที่แบบว่าผมฟู ผมฟูแล้วผมชี้ถ้าใช้ทรีทเมนต์น้อยเนี่ยจะมีปัญหานะคะแต่ทีนี้วันนั้นอยาก test สินค้าว่าถ้าเราไม่ใช้ทรีทเมนต์ด้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะคะก็ผลปรากฏว่ามันก็ไม่ชี้นะคะแล้วผมมันก็นุ่มด้วย นะคะเราใช้ระยะเวลาสั้นๆช่วงที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยแค่สิบนาทีก็ทำได้เนาะก็สามารถสระได้บ่อยครั้งเหมือนกันนะคะแล้วก็ผมเนี่ยไม่ค่อยร่วงนะคะทีเนี้ยพอเราใช้กับตัวเองแล้วเราก็นึกถึงคนในบ้านนะคะอย่างพ่อเราแม่เรา งอกหรือยังคะ งอกแล้วเนาะก็เห็นเห็นตากับยายเนี่ยผลัดเปลี่ยนกันทำให้กันนะคะเราก็เอ๊ะ เราก็ยังทำง่ายๆวิธีนี้แหละที่จะทำให้พ่อกับแม่เราเนี่ยคือหนึ่งไม่ต้อง อใช้เคมีมากนะคะแล้วตรงนี้มันเป็นสารสกัดด้วยนะคะก็ สินค้าที่ว่าได้รางวัลที่สองยังไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะเป็นสินค้าทดลองในบ้านอยู่เลยนะคะก็ทดลองไปแล้วอ่ะ พ่อก็ประทับใจนะคะก็ไม่เหม็นนะคะ